แม่อ้อมรับน้องมาเลี้ยงแล้วค่ะ นะคะ แม่อ้อมให้น้องชื่อว่าน้องตะวัน น้องเนี่ยก็คือเป็นเด็กที่เรียบร้อยมาก แล้วก็ดูแม่อ้อมปูผ้าไว้ไม่ต้องล็อกไม่ต้องอะไรเลย เมื่อคืนน้องก็นอนทั้งคืน และน้องก็ชอบพี่ปื๊ดมาก นะคะ น้องชอบพี่ปื๊ดมาก แล้วก็เลี้ยงง่าย ไม่ร้องไม่งอแงไม่อะไรเลยอะค่ะ แล้วก็เรียบร้อยมากเนี่ยดูเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยคือน้องอะเป็นแมวเลี้ยงอะน้องอะไม่ใช่แมวจรไงคะเนี่ย ทีนี้แม่อ้อมก็คิด คิดแล้วคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกก็คือสงสารน่ะเพราะว่า ถ้าสมมติว่า เราหาบ้านเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปอยู่ยังไงไปอยู่ชุมชนแออัดไหมแล้วน้องเป็นแมวที่เรียบร้อยมาก แล้วน้องปลอดโรคทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเพราะพี่หนึ่งอ่ะพาไปตรวจเรียบร้อยหมดแล้วแล้วพี่หนึ่งก็จะฉีดวัคซีนให้ด้วย แม่อ้อมก็เลยตัดสินใจรับน้องมาเพราะว่า สงสารนะคะไม่อยากจะไอเนี่ยไม่อยากจะปล่อยให้น้องไปอยู่ในที่ที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรับมา แต่เนี้ยพี่ลุงอ่ะยังไม่เห็นนะคะเห็นแค่เมื่อวานแวบเดียวเพราะว่าเนื่องจากน้องไม่มีเสียง ก็เลยทำให้ ข้างนอกเนี่ย ได้แค่สงสัยนะคะแต่ยังไม่รู้ ว่าน้องอยู่นี่ ได้แค่สงสัยดูสิคะเห็นไหมคะ ติดคนเห็นไหมคะ แล้วก็ชอบพี่ปื๊ดมากแต่พี่ปื๊ดก็ยังเล่นตัวอยู่เขานอนเฝ้าพี่ปื๊ดนะพอพี่แม่อ้อมอุ้มพี่ปื๊ดไปกรงนู้นนะร้องเรียกพี่ปื๊ดร้องเรียก คืออยากอยู่ใกล้ๆแต่ว่าเดี๋ยวให้ฉีดวัคซีนก่อนเพราะว่าตอนนี้น้องยังไม่ได้ฉีดวัคซีน พี่หนึ่งบอกว่ารออีกสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าให้น้องแบบ เขาเรียกว่าอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยพาไปฉีดวัคซีนถ่ายพยาธินะคะน้องอาจจะหน้าตาไม่ค่อย หล่อเหมือนไอ้พวกในบ้านแม่อ้อมหรอกแต่สักพักไงเดี๋ยวเขาคงหล่อเองแหละเนี่ยดูสิคะเนี่ยดูสิคะเนี่ย ดู ความอ้อนเลยคะเนี่ยดูความอ้อนกันแล้วกันเนี่ย โอ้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  โอ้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  ไงลูกตะวันฮะ ตะวันทำไมตะวันทำไมลูกตะวันทำไมครับ ตะวันทำไมครับเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เขาก็คงจะอยู่ ชินกับการอยู่ในกรงอ่ะแม่อ้อมว่านะเขาก็คงจะ <laughs> ก็เลยทำให้เขาไม่งอแงไง มุมเนี้ยพี่ๆยังไม่เห็น เมื่อคืนนอนก็เงียบนะคะไม่มีงอแงไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ร้องไม่งอแงเลย หน้าตาเขาน่าสงสารไงแม่อ้อมสงสาร แล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนไม่แวกแวกไม่โอ้ผิดกับไอ้พวกในบ้านแต่ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าลายจะออกหรือเปล่าดู เนี่ยดูค่ะ มันไม่ใช่แมวจรถ้าแมวจรไม่เป็นแบบนี้ <laughs> ถ้าแมวจรไม่เป็นแบบนี้ค่ะดูได้ <laughs> ไม่ใช่แมวจรค่ะ โอ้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 เอาไปเกาะเกาะแน่นเลยค่ะดูสิคะเนี่ยดูสิคะ โอ้โห แม่จะไปกินข้าวแล้วลูกจะไปทำงานบ้านยายนะตะวันอยู่บ้านนะตะวันอยู่บ้านนะดูปอปื๊ดดิคะเนี่ย ดึงจนพังหมดไอ้ที่ลับเล็บเนี่ย ปอปื๊ดนอนนี่ไม่สนใจน้องเลย น้องก็วนเวียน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  <laughs> วนเวียนวนเวียนเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะแม่อ้อมว่าค่อยๆค่อยออกไปอยู่กับพี่ปื๊ด แต่ก็อีกอะนะ รอดูก่อนสักพักหนึ่งก่อนเห็นไหมคะ อยากจะเล่นอยากจะให้อุ้ม ข้าวแล้วครับ เรียกค่ะเรียก กินข้าวแล้วลูกแม่จะกินข้าวแล้วลูก ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกแม่จะกินข้าวแล้วโอ้จะกินข้าวแล้วลูกเอาเปิดกรง <laughs> ขี้อ้อนเห็นคนไม่ได้ มีเสียงแค่นี้แหละค่ะ แม่จะกินข้าวแล้วลูกแม่ยังไม่มีเวลาเดี๋ยวต้องไปทำงานบ้านยายอีก เดี๋ยวแม่ให้อยู่กับพี่ปื๊ดนะโอ้จะหาคนแต่เรียกไม่ได้เลยเรียกแล้วเหยียดตัวเลยไปดูพี่ปื๊ดดิ ดูพี่ปื๊ดดิ เดี๋ยวแม่เอากระบะทรายมาไว้ฝั่งนี้จะได้เห็นพี่ปื๊ด